สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา รีวิวกล่องสุ่มพวงกุญแจตุ๊กตากันเลยนะคะ อันที่หนึ่งจะเป็นอันนี้นะคะทุกคนนี้นะคะนี่ดู
Wow.
นี่แบบนี้เลยมาแกะกันเลยนะคะทุกคน ว้าวจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เอ๊ะมันหลุด เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันหลุดค่ะทุกคน เดี๋ยวมันหลุดไม่เป็นไรนะคะทุกคนนี่จะ อันที่หนึ่งมันหลุดนะคะไม่เป็นไรหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน หนังสืออะไรก็ไม่รู้นะคะสร้อยคอหรือเปล่าน่าจะไม่รู้แน่ใจนะคะเก็บตั้งเตียงอันที่ อันที่สามนะคะจะเป็น จะเป็นเป็ดอันนี้นะคะทุกคนเป็ดคือตัวอะไรก็ไม่รู้จำได้จำไม่ได้เลยทุกคน แล้วมันมีตัวนี้ด้วยทุกคน เรามาแกะกันเลย แกะตรงไหนเนี่ย มันน่าจะแกะแบบนี้ไหมทุกคน เรื่องเกิน มันเลื่อนมากทุกคนได้แล้วได้แล้วจะเป็นตัวแบบนี้เลยนะคะทุกคนคือ เป็ด ใส่หมวกด้วยค่ะ เป็ดใส่หมวกนะแล้วก็ มีดาวติดตรงนี้นะคะ โอเคอันที่อันที่สามค่ะนะคะไม่ไม่พังอะไรเลยอันที่สามนะคะทุกคนจะเป็นตัวนี้เลยนะคะนี่ที่เป็นหลายแบบเลยนะคะเรามาแกะดูกันนะคะ ก็ตาตกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราทำใหม่นะคะ โอเคเราแกะกันเลยนะคะ ว้าวจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะ นี่จะเป็นเราได้สีตัวสีฟ้า แล้วก็มีตัวสีแดงด้วยนะคะมีสีแดงด้วยนะนะคะนี่นะคะทุกคนแล้วเรา อันอันที่สาม เราไป อันที่สี่นะคะอันที่สี่จะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นตรงนี้เลยเดี๋ยวไว้ดูกันว่าเราจะได้สีอะไร หลับตานะคะ เฮ้ยเปิดยังไงอะ ว่าอยากจะบอกเลยว่าได้ ตัวนี้ ไม่อยากจะบอกเลยนะคะทุกคนว่าเราได้ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะ อันที่ห้านะคะจะเป็นน้องตัวนี้นะคะ ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือน้องตัวอะไร หลับตานะคะทุกคน น้องแอปน้องอะไรอ่ะน้องสตรอเบอรี่เหรอมันชื่อว่า น้องสตรอเบอรี่มั้งทุกคนนี่คือน้องสตรอเบอรี่นะคะ อ่าอันที่ห้าก็น่ารักอยู่ดีนะคะแต่ก็ไม่น่ารักเท่าไหร่ ต่อไปอันนี้คือ มาน้ำสาวสู้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นสาวสู้ด้วย วิก็เด่นไม่โดนเด็ก อุ้ยคือ น้องมันน่าโกรธ และดูนะเขาถืออะไรก็ไม่รู้ถือเต่าเปล่าถือเต่านะ นี่นะถือเต่า นะคะทุกคน อันที่หกจะเป็นชินจังนะคะทุกคนชินจังก็จะเป็นแบบนี้เลยประมาณนึงนะคะนี่ชินจังไม่มีหลายแบบชินจังมากเลยเราแกะชินจังกัน แม่น อืมทุกอัน ชินจังจะเป็นแบบนี้ค่ะชินจัง นี่คือชินจังของเรานะคะชินจังชินจังมันหน้าตาแบบนี้เหรอเนี่ย แต่ก็หน้าตาเหมือนจะดีนะคะ เด็กนะชินจังนะใส่ชุดสี เขียว อันสุดท้ายโอ้ เบ็ด เบ็ดอะไรอ่ะ เบ็ดมันมาสองอันเลย แกะแรงกันไปหน่อย ว้าว เฮ้ยน้องเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวเราให้ดูที่เราแกะหมดนะคะทุกคน เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะที่เราได้มา เดี๋ยวมาจะเหลือให้ดูว่าอันตัวไหนน่ารักกว่า หลุด ไม่เป็นไรมาเรามาเฉลยกันว่าตัวไหนน่ารักกว่า เฉลยก็คือ ตัวนี้สามตัวเลยค่ะทุกคน น่ารักนะให้ดูหน่อยนี่ ก็ตัวนี้ น่ารักมากเลย บ๊ายบายมาโมเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ